ครับผมก็ก่อนที่จะ ไปชมนกนะครับซึ่ง ได้ยินข่าวว่านกตัวนี้หมานสุดๆนะครับพี่น้องครับก็เลยเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูตัวแต่ว่ามาหาเซียนเกมอีกแล้วครับ เพราะว่าเซียนเกมบอกว่านกตัวนี้มันหมานนะครับผมแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวสอบถามเซียนเกมก่อนเซียนเกมผมสวัสดีอีกรอบนึงครับผม
ครับครับสวัสดีครับผม
โอ้เป็นยังไงนะนกตัวนี้เซียนเกม
ก็เพื่อนสองคนครับอยู่บ้านเดียวกันกับตาเขานั่นแหละ
ครับ
บอกว่านกตัวนี้หมาน หมานแล้วก็ เก่งด้วยครับ
อืม
บอกว่า เรื่องหมานนี่ผมก็ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อหรอก
ครับ
ทีนี้ได้ยินอีกคนนึงพูดก็พูดเหมือนกัน
อ่า
ว่านกหมานแต่เรื่องคารมอะไรไม่เยอะครับ
ครับ อ๋อเป็นนกโซนไหนนกนกคาอ่านกโล่งหรือว่าเป็นนกคารมหรือยังไงนกตัวนี้
นกโล่งๆครับไม่มีอะไรนกหนึ่งกุก
อื มนกไม่มีอะไร
ใช่ครับโล่งๆหนึ่ง
เป็นนกหนึ่งกุกใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
แต่ขึ้นต้นไม้พลาดยากครับ เข้าแล้วก็ส่วนมากมีแต่เหยียบเลยเรียบร้อย
แต่ว่าคนที่ใกล้ชิดนกตัวนี้มากสุดคือเซียนเท
เซนเทแล้วก็เพื่อนผมอยู่คนหนึ่ง
อ่า
แล้วเขาเขาเคยยืมไปต่อด้วยไงครับ
อ๋อเขายืมไปต่อด้วย
ใช่ครับยืมไปต่อแล้วก็ติดซะเลยอีกเขายืมไป
โอ
เขาบอ้กว่าหมัน
ยืมไปวันนั้นก็ติดวันนั้นเลย
ใช่ครับยืมไปต่อ
อ่าเซียนเทว่ายังไงเซียนเทออกปากไหม
ออกปากเซนเทอยากได้ตอนนั้นครับ
อ่า
เซนเท ยอมรับเลยเซนเทบอกยอมรับนกตัวนี้
อ่าหมานจริงนะครับ
ว่าหมานจริงครับ ใช่ครับ
แล้วขึ้นบนขึ้นต่อบนภูเลยนะนกตัวนี้เนาะ
ใช่ครับขึ้นเคยไปเจอกับตาแกครั้งหนึ่งตอนผมไปกับพ่อบัตรตอนนั้น
อ่า ครับ
อยู่ที่ในเขาเลยครับในภูเขาเลย
โอ้ในภูเขาเลย
ใช่ครับ
หมานไหมวันนั้นแกหมานไหมวันนั้น
วันนั้น ของพ่อบัตรไปสามของผมไปหนึ่งเป็นสี่ต่อ
อ่า
เนื้อที่ของแกไม่มีเข้าแล้ววันนั้น
โอ้หมายถึงว่าแกก็เลยดีดออกไปที่อื่น
แกเลย ใช่ครับ
โอ้โหไม่งั้นได้เห็นเนาะ
ครับไม่งั้นได้เห็น
ก็คือก็เลยไม่ทราบว่าแกได้หรือไม่ได้วันนั้นเพราะว่าอ๋อ
ใช่ครับ
พอบัตรก็ไปเยอะเกิน
พอพ่อบัตรไปคุมหมดแล้วครับที่ตรงนั้น
อ่า <laughs> เซียนใหญ่เราช่วงนั้นไม่สามก็สี่ช่วงนั้นเนาะ
ใช่ครับแล้วทีนี้มันเป็นช่วงที่นกต่อยากด้วยนะครับที่มันได้เนี่ย
อืม
เพื่อนผมบอก ไม่ใช่ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับเป็นช่วงหน้าแล้งอะไรแบบนี้นกเข้าฝูงอะไรวันนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับได้
เออ
ผมก็ว่าจะตามไปซื้อแหละครับตอนแรกได้ยินข่าวช่วง
อ่า ครับ โอ้โหครับเดี๋ยวก็คือได้ยินจากปากเซียนเกมสรุปแล้วก็คือว่า
หมานจริงครับ
หมานจริงนะครับเอ้า
หมานจริงนกตัวนี้
เดี๋ยวยังไงจะ ไปดูตัวก่อนเซียนเกมเนาะยังไงเดี๋ยวค่อยศึกษากันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไง
ครับ ใช่ครับ นี่ครับจะได้ศึกษาตัวนี้ก็เพราะความหมานนี่แหละมันมีจุดเด่นตรงไหน
อ๋อ เอา เออครับผมครับผมเอาเจอกันนะเซียนเกมไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็
ครับ ครับครับ
มานะครับที่ บ้านเซียนนะครับ อีกหนึ่งเซียนซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ก็ ได้ยินข่าวนะครับมา จากทีมงานหลายคนแล้วไม่ว่าจะเป็นเซียนสิทธิ์เซียนเกม นะครับพ่อบัตรนะครับว่ามีนกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นนกหมานนะครับ ประจำค่ายนะครับของค่ายนี้เลยนะครับ ออกทีไรก็ได้มาอย่างนั้นนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาดูตัวกันนะครับ ผม เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับเจ้าของอยู่พอดีครับ
มัน
นี่ครับผมผมสวัสดีครับผมครับอันนี้ชื่อพ่ออะไรเนาะพ่อ
ครับโอ้สวัสดีครับสวัสดี พ่อวันครับ
พ่อวันนะครับ บ้าน
มันน้องตะนาเหนือ
เออบ้านหนองตะนาเหนือนะครับ ซึ่ง อ่าเป็นนกที่โอ้โหหลายคนบอกว่าหมานนะครับ จะให้อาจารย์มาดูตัวนี้หน่อยนะครับ ก็เลยว่าจะมาดูนะครับ มันหมานยังไงความหมานของมันนี่คือเป็นยังไงพ่อมันลูกเล่นมัน
ครับมันมีการเฮ็ดเอานกปล่อยเอานกคันคันเราฟังอยู่ลางเที่ยโอ้ คือนกกูขันคือนกป่าวะแค่นกตัวเดียว มันสิเฮ็ดเสียงของมัน พอมันเฮ็ดเฮ็ดแรงแล้วนกป่าบ่เข้ามันสิเฮ็ดเสียงใหม่
อ๋อ
มันสิอ่อยแบกเสียงลางเที่ยก็หลงเสียงนกเอ้ามันเป็นนกกูบ่วะ
อ๋อ
เอาไปว่าโอ้แม่นมันล้ออ่อยเอาอ่อยเอา
คือพูดง่ายๆว่ามันเปลี่ยนเสียงใช่ไหมครับ
เปลี่ยนเสียง
เปลี่ยนเสียงเนี่ยหมายถึงว่าจากเสียงเล็กไปเสียง
เสียงเสียงแรงแรงแรงแล้วบ่เข้าเปลี่ยนเป็นเสียงน้อยเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงอ่อย
อ๋อ
สิอ่อยอ่อยอ่อยเอาบัดนี้
แล้วค่อยมาดังอีกไหมหรือว่า
แม่นคันอ่อยบ่เข้าก็เฮ็ดแรงเฮ็ดแรงเฮ็ดค่อยหั้น
โอ
ส้ลับเสียงนะเสียงเดียวแต่ว่าเฮ็ดอ่อยเฮ็ดแรงเฮ็ดค่อยเฮ็ดแรงค่อย
อ๋อแบบแบบว่าสลับไป
แม่น
ในตรงนั้นเลย
แม่นมึงเฮ็ดเสียง ค่อยบ่เข้าเฮ็ดแรงแรงบ่เข้านี่บ่ค่อยหั้นล่ะ
โอ
ค่อยไปค่อยมา
้ นะครับ
ผู้ใดอยากมีนกกันมักสูงมักเอาไปต่อเลยบ่ได้แพงเขาไปต่อเอาเลยให้มาเอานกต่อไปใส่เอาเออให้เอาไปใส่เอา
โอ้ยืมไปเลยโอ้โห ก็คงไม่มีใครกล้าแล้วเพราะว่าเผื่อมัน
บ่เอาไปเด้เด็กน้อยก็ไปบักก้อมน้อยก็เอาไป
อ่า
ไปใส่บันไคปุ่มก็ได้
ครับ
วอนพ่อว่าโตมักสองกุกเสียงใหญ่พุ่นน่ะ
ครับ
เอาไปใส่เอา เอานกใส่ขะเนียนเขาเอาไป บ่
ก็เหยียบไหมวันนั้นเหยียบไหมพ่อ
ได้
วันนั้นได้
ไปเข้าเดียวอุ้ยมันยังมันคือหมานเถอะวะ
อ่า
ได้บัก
ครับ
บ่ได้ยินเสียงเลยว่าซั่น
อืม
มันถือตัวบ่พ่อเอามาขังไว้ ขันว่าโอ้ถือตัวสองกุกพุ่นแล้วว่าใส่ทางเขาเข้าปุ่ม
โอ้ ครับผมครับผมก็เลย อ่าตามมาเลยครับวันนี้เอ้าเดี๋ยวพ่อขอดูตัวหน่อยครับผม มามาดูตัวครับพี่น้องครับนกที่ อ่าทีมงานนั้นการันตีนะครับนะเอาตัวนี้ก็ได้พ่อนะครับ อ่ามาดูครับ ตัวนี้เป็นนกกี่กุกพ่ออะไรยังไงครับนกตัวนี้
กุกเดียว
โอ้เป็นนกหนึ่งกุก อืมเสียงอะไรพ่อ
เสียงกลาง
โอ้
เสียงกลางไปหาแต่ว่าเฮียกม่วน
เสียงกลางไปหาใหญ่
แต่ว่าเสียงเฮียงก็บ่ต้องห่วง
อืมเรียกเพราะเป็นนกที่ไหนพ่อเป็นนกเป็นนก
แม่น นี่นกหลังบ้านนี่
นกหลังบ้านนี่ <laughs> พ่อต่อได้ใช่ไหมครับหรือยังไง
บ่มีนก ต่อได้ที่แรกบ่มีนกต่อว่า
ครับ
มานกกระต่ายเอาไปใส่กันแล้วบัดยืมนกพญาฤทธิ์ไปนกพญาฤทธิ์นี่
อ๋อยืมนกไป
ยืมนกพญาฤทธิ์ไปต่อบ่มีนกเลี้ยงไปใส่ไว้หลังบ้านกงม่วงก็ได้ตัวนี้มา
ครับ เอ่อ
พอได้ตัวนี้มันหาวปั๊บประมาณสิบกว่ามื้อยี่สิบมื้อหาวเราไปใส่นี่หลังอ้ามันคือหาวคักสนกนี่นี่ไปใส่ฝากกอไผ่นี่
ครับ
ได้
อื
ไปปุ๊บได้ปั๊บเลย
ม คือพูดง่ายๆว่าได้มาคือมันขึ้นเลย
แม่นขึ้นเราไปใส่เลย
ครับ
มันบ่มีนกเล่นแม่นนี่ก็บ่มีนกต่อเนาะนกต่อก็ตายโอ้ย
อื มก็เลยเป็นไฟบังคับเลย
แม่นบังคับไปเลย
ครับบังคับไปในตัวนะครับ
ใส่ปุ๊บได้ปั๊บเอามาขังไว้นี่ล่ะ
ครับ อู้เฉลยร่วมเท่าไหร่แล้วพ่อนี่
ยี่สิบยี่สิบสี่
โอ้นับมาเลยว่าได้ยี่สิบสี่ตัว
แม่นยี่สิบสี่ตัว
ครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวกันครับเป็นนกหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับนกตัวนี้นะครับก็เห็นทีมงานนะครับพูดมาหลายคนแล้วนะครับก็เลยตามมาดูนะครับล่าสุดออกวันไหนพ่อล่าสุด
โอ้ยมันได้ออกได้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยังไม่ได้ออกเลยช่วงนี้
โอ้ออกออกอยู่นั่นนั่นนั่นได้บักหลังเขามานี่
โอ้
นี่แล้วหลัง
เร็วเอ่อกี่วันแล้วครับนี่ไม่เอ่อไม่ได้ออกเนี่ย
โอ้ยสิบ่ยี่สิบกว่ามื้อแล้วติ
ประมาณ โอ้โหตั้งแต่ได้ตัวนี้มายังไม่ได้ออกอีกเลย
แม่นแม่น
นะครับ
บักนี้เอาไปใส่บักนี้พอใส่หลังเขาบักนี้หลังเขาเสียงใหญ่
ครับ อ๋อเป็นนกภูเขาเลยใช่ไหมพ่อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ดูตัวนกภูเขา
แม่นนี่ หลังเขาเสียงใหญ่ พอลงมาปั๊บใส่ปั๊บย่างลงมาว่าสิมานั่งบ่ได้นั่งอยู่
นะครับ ครับ
บักเหียกเออจืดจืดขึ้นปึ๊บไปเขาเลยว่าสินั่งบ่ได้นั่งเลยเขาไป
ครับ อืม
คู่ใส่กันบาดเดียวฟังเสียงเพิ่นเนี่ยปั๊บเลย
ครับ
โอ้ยเขาเร็วครับเนาะแบบบ่ได้นั่งอยู่
โอ้โหครับดูครับดูตัวตนนกตัวนี้นะครับอันนี้ก็คืออ่าการันตีจากทีมงานนะครับแล้วก็อ่าคุณพ่อก็ได้ออกมีพลาดบ่อยไหมพ่อหรือยังไงครับ
มันก็คันได้ออกมันก็โอเคอยู่ลางมื้อก็ได้สองตัว
อ๋อ อู้
ใส่นี่แล้วได้แล้วก็ไปใส่ทางนี้ได้อีก
ครับ
หนีมาบ้านอ๋ออันนี้บ่ได้ใส่แบบมั่วๆเด้ไปใส่นก
อืม ครับ
นกที่บ่ได้ฟังเสียงสิบ่ไปใส่ออก
ครับครับครับผมครับผม
คือ ซุมใส่มานี่คือมีแต่นกนกขัดนกหูเสียง
อืม ครับคือผมได้ยินอ่าจากเซียนศิษย์บอกว่าพ่อวันนี่ถ้าไม่เจอนกที่
บ่บ่เอา
อ่าเสียงไม่เพราะนี่จะไม่ไปใส่เอาเลย
บ่
อ่าต้องต้องโดนโดนใจก่อน
แม่น
อ่าค่อยจะไปใส่เอาก็คือไม่ใส่มั่ว
แม่นบ่ใส่มั่ว
ครับผมต้องฟังก่อนเนาะต้องได้ยินเสียงก่อนค่อยใส่เนี่ยครับ
แม่น ไปถึงภูหาเห็ดพายไปนำเด้หาเห็ดไปนำพ้อตัวใดเสียงม่วนจั่งขึ้นใส่เอาก็ซะบ่ใส่
อืมครับ ครับ ครับ
ใส่มาก็ใส่มาปล่อยถิ้มซื่อแหมบ่รู้ยินเสียงคือปล่อยก็ให้คนไปเลี้ยง
อืม ครับถ้าได้ก็เอามาเฉยๆนะว่าเนาะมาฝากคนอย่างนี้เนาะ
แม่น แม่นผู้ใดอยากเลี้ยงก็ให้เขาเอาไปเลี้ยงบ่ได้บ่ได้ยากบ่ได้แพงกัน
ครับ อืม ครับดูดูครับตูดเหลืองอลาม นี่แหละนะครับ นกหมานอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ ขึ้นชื่ออยู่ตอนนี้นะครับ ก็สรุปว่าได้มาก็เป็นนกต่อเลย <laughs> นะครับ ไม่ได้หาที่อื่นเลยนะพ่อตัวเดียวจบเลย
บ่ตัวเดียวเลย
ครับ มีนกต่ออีกไหมพ่ออีกสักตัวมีไหมหรือไม่มี
ได้มากับบัก พอสิเป็นแอบนี่บักมันใส่ก็เอาไปขายเขาอยากได้ก็ให้เขาไปบักมันใส่มาเอาไป
อ๋อ ครับ ก็เลยยังไม่มี ถ้าเกิดเอานกมาเทียบคูนี่มันจะอยากฟังเสียงมันได้ไหมพ่อ
เปิดโทรศัพท์รอหั้นแหล้วมันมันบ่อยากบ่บ่คู่เพิ่นบ่จด
ฮะ โอ้นกตัวนี้ไม่ไม่คู
บ่บ่จดคู่
เทียบไม่คู
เออแม่น
อืม
แต่อันสิคู่กัน คู่ของคู่ของแกดอกฮอดเวลาแกสิคู่แกคู่สิขันของแก
อืมแสดงว่านกถึงเอานกต่อมาเทียบก็ไม่คูเหรอพ่ออะไรยังไงครับ
จักเด้อนกต่อนี่เอาเอาซุมนี้มาใส่มันบ่บ่บ่คู่นะซุมนี้ซุมนี้
อืม
มันบ่คู่แหมเอามาใส่เบิ่ง
ไหนๆลองลองดูที่พ่อยังไงจะได้ดูเฉลยที่อยู่บนภูเขาอยู่อยู่แล้วเอาตัวนี้เหรอพ่อเอาตัวนี้มาดูแล้วครับทีนี้เดี๋ยวมาดู
มันจับไปแท้บ่บ่
<laughs> คือพูดง่ายๆว่าไม่รู้ว่าจะคูหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ก็นกใหม่นะเพิ่งได้ประมาณสิบยี่สิบวันนะพ่อเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ครับก็จะคือจะดูเฉลยอยู่บนภูเขาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เซียนเทไปต่อนะครับได้ นะนกตัวนี้ซึ่งพ่อวันบอกว่าไม่เคยที่จะคูนะครับเทียบคู นะครับ
อันนี้ใครรู้กัน
อ่า เดี๋ยวนะฮะห่างๆนิดนึงนะครับ โอ้ก็คงจะเหมือนอย่างที่คุณพ่อวันว่า <laughs> เออนี่นะครับผมผมเคยเจอครับนกต่อที่ เทียบยังไงก็ไม่คูนะครับก็มีแต่ว่าอยู่ป่านี่ไม่ต้องห่วงนะพ่อเนาะ
แม่น
อยู่ป่านี่เล่นเต็มที่หมานด้วย
ๆโอ้ย ได้ คันหัวยินนกป่านี่พายอยู่นี่ก็ขันแหมได้ไล่ไว้เด้
อืมครับ
ขึ้นกงไม้นี่
ครับ
ใส่พะเนียดทั้งตบไว้ทั้งมัน
ครับแต่ว่าอยู่บ้านไม่ค่อยขัน
ขันธรรมดาอยู่บ้าน
อืมปกติ
คันออก คันออกบ้านนี่
ไม่ได้แบบว่าจัดจ้านอะไรใช่ไหมพ่อ
แม่นธรรมดา
อ่าขันไปเรื่อยถึงเวลาเขาก็ขัน
แม่น
นะครับ อืมนี่นะครับพี่น้องครับ
เขาพายไปจอดรถฟังเสียงนกมันหูยินนี่โอ้ยมัน
เดี๋ยวจะต้องอ่าเก็บภาพนิ่งไว้ด้วยครับพี่น้องจะได้ดูลายดูอะไรเปรียบเทียบ
มัน
นะครับ
เดี๋ยวไล่ไว้พุ่นแล้ว
เนาะ ให้ดูอีกรอบนะครับ ดูสีมันจะออกเป็น ออกเหลืองๆทั่วตัวเลยนะพี่น้องนกตัวนี้ นะครับ อ่าจะเป็นออกเหลืองเหมือน ทั่วตัวแหละครับพูดง่ายๆนะครับ เป็นสีเหลืองๆนวลๆแดงๆอะไรไม่รู้นะครับ สำหรับนก ตัวนี้ก็ถือว่า อาจจะเป็นนกอีกประเภทหนึ่งครับที่มีความหมาน นะครับครูอ่างไม่ว่านกตัวนี้ไม่มีอ่างเนาะ
มีมีมี
อ่า มีกี่คำ
จังหวะมีอยู่สอง
มีสองคำ
แม่น
โอ้ผมมาแล้วนะครับ
โดนๆยังมีเดะ บ่ว่าสิมีตลอดเดะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นช่วงของมันช่วงมันนกเข้ามาคักมันสิมี
อ๋อนกเข้าค่อยมีอ่าง
แม่น
โอ้
บ่ว่าสิเงียบ
ครับครับ แต่ว่าอยู่บ้านนี่ก็คือครูยังไงก็ไม่มีอ่าง
บ่มี
สูตรเดียวกันกับนกต่อผมเลย
แม่นบ่มี
นะครับ เจ้าสองผมก็เป็นแบบนี้ครับ นกเข้าค่อยมีอ่างนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
อืม นี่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  นะครับ อันนี้คือ นกนะครับ เดี๋ยวยังไงจะได้ถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับนกตัวนี้ นะครับ เอาทีนี้เดี๋ยวไปดูนกบนภูเขาบ้างครับพี่น้องครับ
ไปหลังเขา
อ่า อันนี้เฉลยของตัวนี้นะพ่อ มันชื่ออะไร มีชื่อไหมตัวนี้พ่อยัง
บ่บ่ครับบ่มีครับ
ยังไม่มีชื่อเนาะอ่า
ครับ
ก็มาดูครับทีนี้นก อันนี้บนภูเขาเลยนะพ่อเนาะ
หลังเขาไปหลังเขา
โอ้โห หลังเขาเลยนะครับผม
เสียงใหญ่หลังเขา
เสียงใหญ่ อันนี้คือโดนใจพ่อจึงใส่เอาเนาะ
แม่น
ครับ แต่ว่ามันเปรียวๆเดี๋ยวพ่อหรือยังไงครับ นก ประเภทนี้เลยยังไง
ตัวใหญ่ๆจับเบิ่งนี่โอ้บักใหญ่นกตัวนี้
อืม นี่พี่น้องดูครับ นกอันนี้นกนกหลังเขานกบนภูเลยนะครับนี่
เออมันภูเขาเลยตัวนี้ซุมนี้
อืม คนละโซนกับบ่อขยะเลยนะครับ นกคนละทรงคนละสีกันเลย บ่อขยะเคยได้ไหมพ่อนกบ่อขยะ
บ่ไปจักเที่ยทางนั้นบ่เคยไปจักเที่ย้
โอ พ่อไม่เคยไปทางฝั่งนู้น
บ่ อยู่แต่แถวภูเรานี่ล่ะ
ครับ อ่า นะครับ อันนี้คือขึ้นไปบนภูเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ขึ้นยากไหมพ่อปีนนะ
มันเป็นบาตัวใส่หม้องบา
อ
มันืลงมากินหินกินหยัง
ม ครับ อันนี้คือนก ภูเขา อ้าวทำไมผมถ่ายแล้วนิ่งจังอะทีนี้
จับแท้ๆก็บ่แคคันปล่อยไว้อยู่หั้นก็ห้อยอยู่หั้นก็
<laughs> อื
ลางเที่ยก็แค่ลางเที่ยก็บ่แค่
ม ครับ อันนี้คือเสียงโดนใจเนาะพ่อเนาะ
แม่นอันนี้ไปเก็บเห็ด
ครับ
ได้ยินเสียงเลยเมานกไปใส่เอา
อืม ไปฟังแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เออเก็บเห็ดไปโอ้นกตัวนี้คือโพดแท้ว่ะ
ครับ โอ้ทำไมมันขันพ่อเรียกพ่อจัง มีของดีอะไรพ่อ มีอ่าง มี
บ่บ่มันได้ยินหูยินแต่เสียง
คารม มีอะไรไหม โอ้ได้ยินแต่เสียงขัน
เสียงขันกับเสียงแหบแต่ว่าบ่บ่มีบ่บ่
อ๋อแล้วแสดงว่ามันเข้าเหยียบเร็วใช่ไหมพ่อโอ้นกเข้าเหยียบเร็วนี่ก็
แม่น
ไม่ได้ฟังนะครับ ชัวร์ๆนะครับ อันนี้คือ นก หลังเขานกภูเขาเลยนะพี่น้อง ฮะโอ้โห
ว่าคันนกนำหมู่นี้เอาขึ้นภูบ่ขันเด้อนกนอกจากนกบ่เก่งอีหลีจั่งขึ้นเขาได้ ถ้าขึ้นเขาพ้อก้อนหินนี่บ่ขันเด้อนก
ฮะ โอ้ ถ้าเกิด
นกนำ
นก
บ่นี่
นกทั่วไปนี่ ส่วนมากมันจะไม่ค่อยขันเลยใช่ไหมพ่อ
บ่ขันเอาขึ้นไปเลยทั้งภูนี่
เชิญเลยใช่ไหมครับ
แม่น
เก่งตามทุ่งนานี่ใช่ไหมครับ
โอ๊ยเก่งธงอย่าไปขึ้นภูขึ้นเด็ดขาดขึ้นไปนี่
อื ม
ซ้ำบ่กาวปิดปากไว้พู้นแหล้ว
เงียบเลยนะพ่อ
มิดซีรี
ประเด็นมันคือมันพ่อคิดว่ามันกลัวอะไรครับ มันกลัว
มันนกบ่เคยขึ้นเขานกไปพ้อก้อนหินก้อนหยังซี้แหมพ้อ้ภูพ้อ
โอ ไปไปขึ้นไปคือเจอป่าทึบนะพ่อเนาะ
เออฮอดป่าทึบก้อนหินพลานหินหยังมันตกใจมันตื่นเดะบัดนก
อ่า แล้วข้างล่างก็หนาหนาด้วยป่าอะไรนะเขาเรียกว่าป่าเพกเหรออ่า
แม่นซุแนว
ครับ อืม อันนี้พ่อเคยลองแล้ว
แม่นได้ลองแล้ว
เงียบเลย นกที่เป็นนกทุ่งนานี่
เงียบ แม่น
โอ้ ถ้าต้องแบบแต่ถ้านกภูเขานี่คือสบายใจผ่านใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้คือถ้าเกิดมันเป็นต่อเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
สบาย สบายแน่ หลังเขาสบายเลยซึ่งมัน
อืมนะครับ
บ่ต้องห่วงเลย
อันนี้คือการันตีนะครับ นกตัวนี้นะครับมี เส้นสอมีอะไรด้วยแหละพี่น้องครับมามีแตกง่ามมีอะไรด้วยนะครับ ก็ยังเป็นขนป่าอยู่นะว่าเนาะร้อยถ่ายขนนู่นแหละเนาะ
แม่น
ครับผมอันนี้คือ อ่านกหมานนะครับนี่แหละสีก็อืม แปลกตาดีครับสำหรับนกตัวนี้ นะครับนกหลังบ้านนะครับใช่ไหมพ่อ
แม่นหลังบ้าน
เออตั้งชื่อเลยเจ้าหลังบ้าน
อืม
<laughs> นะเอ่อจะชอบไหมนะพ่อชื่อแบบนี้ชอบไหม
โอ้ยชอบเบิดละ
โอ้นะครับอ้าวได้ชื่อแล้วผมตั้งชื่อให้แล้วครับ
เจ้าหลังบ้านเนี่ย
เจ้าหลังบ้าน นะครับนี่
ผู้ใด
มีชื่อจนได้
พ่อนกมันมันใส่มาเอาไปต้อนเลย
โอ้โห
บ่ได้ยาก
น้ำจิตน้ำใจคุณพ่อนี่สุดยอดนะครับผมแต่ว่าคงไม่กล้าแล้วครับผมเพราะว่ากลัวมันเสียชีวิตมาแล้วมัน
แม่น จานเคก็มาเอาไปเด้
อ่ามัน
เคก็มาเอาไปต่อเลยเค
ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะครับ อ่ามันไม่กล้าหรอกครับก็คือ
โอ้ยบ่ได้ยากอยู่นี่ก่อนว่า
อ่า แต่ คือยอมรับน้ำจิตน้ำใจพ่อนะครับที่มอบให้นะครับก็อ่าก็คงจะ ใครที่เอาไปก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ <laughs> เนาะว่าเนาะโอ้ยถ้าเกิดโดนเหยี่ยวโดนอะไรมานี่ครับไม่รู้ว่าจะจะพูดกับพ่อยังไง นะครับเอาละพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงก็ประมาณนี้นะครับผลงานมีนะครับทุกคนการันตีว่ามีความหมายก็ถือว่ามาดูลายดูลายดูสี
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเปิดให้มันฟังเสียงให้ฟัง
นะครับอ่า นี่ครับอ๋อพ่อว่าจะคือเอาเปิด YouTube ได้นะพ่อเนาะ
แล้ว
อ่ะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อพ่อพ่อ
ลุงผู้แฮงดังก้องคักเด้ ต้นไม้ลุงผู้เสียงเหียบเพิ่น